สามสองนะคะแม่จ๋านะทวีตลูกใหม่มีสอเสือสามสองสวยจริงๆถ้าไม่สวยลูกค้าไม่พิมพ์ชมมาหน้าไลฟ์หรอกนะคะเนี่ยพี่เขายังบอกเลยว่าพี่รุ้งยังบอกเลยว่าทำถึงทุกรายการ
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าเลิศ
นะคะพี่สายบอกเลยว่าโกดังนี้สวยจึ้งทุกงานอยากปักหมุดมากเลยอ่ะน้องปอปักหมุดคำชมลูกค้าให้พี่หน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว ที่สุด ขอบพระคุณมากครับ
นะคะ ขอปักหมุดเอ่อพี่พี่สาให้พี่หน่อยพี่สาสาขออนุญาตปักหมุดพี่สาสานะเผื่อว่าลูกค้าคนไหนที่เข้ามาเป็นลูกค้าใหม่ของหนูอย่างเงี้ยยังรังเลอยู่เนาะงานทวีตนะคะแม่จ๋า สี่พันห้าร้อย บาท สี่สิบห้ากิโลล็อตนี้น้องให้เขาใส่สีสีมาด้วยนะคะเอาไปเปิดลุ้นได้นะแม่นะเอาไปเปิดลุ้นได้งานยังคง คุณภาพ
หกศูนย์เอส
คุณภาพดีกว่าเดิมเพราะว่า request เรื่องความใหม่สะอาดมาให้นะคะอันนี้เป็นงานสายเดี่ยว
สายเดี่ยวจ้ะแม่
ไปต่อสายเดี่ยวกันเนี่ยเห็นไหมขออนุญาตปักหมุดพี่สานะ
หกศูนย์เอสเอส
หกสิบ เอส เอส ค่ะงานเสื้อสายเดี่ยวไหมพรมนะแม่นะรุ่นนี้นะคะสี่สิบห้ากิโลราคาล็อตนี้ราคาลงล็อตนี้ราคาลงนะคะเหลือเพียง
ครับผม
สามพันสองร้อย บาท
ว้าว
นะคะล็อตนี้ราคาลงนะเหลือเพียง สามพันสองร้อย บาทลูกใหม่สอเสือหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวร่วมรีวิวดูงานกันไปก่อน
ดูมาเลิศ
ร่วมรีวิวดูงานกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้น้องปอทำรหัสให้ขอให้ลูกค้าเห็นงานก่อนเนี่ย
ครับผม อุ้ยน่ารัก
มันแฟชั่นแม่ ค้างไว้ก่อนแล้วลดราคาให้ด้วยล็อตนี้ปรับลงให้เพราะว่าอย่างตัวพรีเมียมอ่ะหนูขอเพิ่มราคานิดนึงเพิ่มแค่ลูกละเก้าสิบบาทเท่านั้นแต่งานไหนที่ลงได้อย่างงานนี้ลงได้เพราะว่าขึ้นงานนู้นแต่งานนี้ลงให้ได้ตัวนี้ก็จะลงให้นะคะเพราะฉะนั้นงานที่แบบว่าเอามา
สวยจึง
ต่อให้ราคามันเพิ่มแต่ว่าคุณภาพแบบมันดีแน่นอน
ใช่แล้วค่ะแม่
นะคะเพราะว่ามันใกล้เข้าหนาวแล้วไงพอใกล้เข้าหนาวปุ๊บทางจีนเขารู้ว่าไทยจะใกล้เข้าหนาวมันเป็นปกติของงานผ้ามือสองพอใกล้เข้าหนาว่เงี้ยแล้วเราสั่งไหมพรมในหน้าหนาวเหมือนเราซื้อซื้อแอร์ในหน้าร้อน
อ่า ใช ซื้อ อ่าหน้าร้อน
เหมือนอย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นราคามันก็จะมีปรับขึ้นแต่ทีนี้หนูกดราคาเขาสุดๆเลยนะ
ราคาจะ ใช่แล้ว อ่า
อันนี้ก็ตัวพรีเมียมก็จะปรับขึ้นแค่ลูกละเก้าสิบบาท
จ้ะใช
นะคะ
่
อ่ะรุ่นนี้นะคะ หกสิบ เอส เอส ลูกค้าได้จำนวนตัวเยอะนะประมาณ สามถึงสี่ร้อยตัวเลยแหละนะคะโดยประมาณการนะคะพอเขาเป็นสายเดี่ยวไหมพรมนะคะผ้าจะบางแม่
อืมประมาณนั้น โดยประมาณการนะคะ ครับผม อุ้ย
รุ่นนี้เป็นงานแฟชั่นด้วยนะคะ
มีติดติดแบบนี้ไปหน่อยนะ
สามพันสองร้อย บาทนะคะอุ้ยเมื่อกี้ไม่ติดขอบใช่ไหมเป็นขอบไข่ตุ๊กตาแต่ก็น่ารักนะแต่ก็น่ารักนะคะลูกค้าขาดูรีวิวกันก่อนนะคะ
ติดขอบจ้ะแม่ใช่ใช่
ตัวสีดงสีดำอะไรอะแม่ต่อให้มีติดมาแต่ว่าเดี๋ยวดูว่าแฟชั่นหรือเปล่า
น่ะ สีเอ อ ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูเลยว่าแฟชั่นหรือเปล่าอย่างรูปรีวิววันนี้ดูมีติดสีดำนะน้องวินะ
สีสัน ใช่จ้ะแม่
ดูมีติดสีดำนะ
อันนี้ติดสีดำหน่อยนะแต่ว่ามันเป็นดำที่ไม่ได้ดูเก๋
โอ้ ได้แก่
แล้วก็เออมันจะเป็น feel แบบเดี๋ยวเอาให้ดู
จากประสบการณ์ใช่ไหมจากประสบการณ์เดี๋ยวดูรีวิวเลย
อ่าจากประสบการณ์ เดี๋ยวเอาให้ชมเดี๋ยวให้ชม
ดูรีวิวเห็นเห็นกันทั้งก้อนเลยแม่
เนี่ยมันจะเป็น feel แบบว่าลูกค้า feel เหมือนคล้ายๆ sport bra หน่อยเออแต่ว่าเป็นไหมพรมนะคุณแม่
อุ้ยเออ ใส่ของ เลิศอยู่นะ โอ
นี่เลยประมาณนี้
้ อ่ะใครชอบงานไหมพรมนะแม่นะแนวแนวใส่เดี่ยว
ครับผม
คักหัวแฟชั่นวัยรุ่น่
นี
เล่นกระสอบนี้ได้เลยค่ะ
ใช
หก่สิบ เอส เอสนะแม่นะสสามพันสองร้อยบาทนะคะ
หกสิบเอส
ลูกใหม่สอเสือหนึ่งหนึ่งนะลูกใหม่สอเสือหนึ่งหนึ่ง
ครับ สอเสือหนึ่งหนึ่ง
ลูกรีวิว ลูกรีวิวรอลิงศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะส่งให้ฟรีด้วย
หนูส่งให้ฟรีด้วยอ่ะน้องฟอสปักหมุดอันนี้ได้เลยปักหมุดราคาได้เลย
เลิ ศ
นะคะ
อุ๊ย
ลูกใหม่สอเสือศูนย์สอเสือหนึ่งหนึ่งลูกรีวิวรอลิงศูนย์สองอุ้ยมีชาแนล
เออ โอ้ยอันนี้สวยอ่ะ
เนี่ย แม่ถ้ามันเรียบอะไปหาตัวรีดแบบนี้มาติด
งานป้ายเหรอ
นะไปหาตัวรีดแบบนี้มาติด
ใช่แล้วนี่เลย
เนาะสวย นะขาวแฟชั่นมีนะแม่นะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลงจากตู้เลยแม่
ใช่ครับ
ด้านหลังกำลังลงอยู่เลยนะคะเดี๋ยวถ้าได้ลงมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาเปิดให้
อุ๊ย น้องแพร
วันนี้เดี๋ยวเปิดไลฟ์ให้สองรอบรอบเช้ากับบ่ายเนาะเช้ากับบ่ายบ่ายสักประมาณบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับผม ประมาณบ่ายสามโมงนะคร
กางเกงขาสั้นัเอวสูงยังไม่ลงมาเลยมาหรือเปล่านะ
บ
บอกไปแล้วยังไม่ลงมายังไม่ได้ดูเลย
นี่ อุ้ยลูกค้า งานจึ้งใจ
ยังไม่ได้ลงมาเลยแม่ซาร่า
โอ้ ว้าย
ซาร่าแบบเลิศ
ว้า ยเอ
ซาร่าแบบเลิศถ้างานไหนตอนเช้ารีวิวไม่ทันเดี๋ยวหนูต่อบ่ายให้
อ เซ็กซี่อ่ะ อืมน่ารักมาก
เดี๋ยวหนูต่อบ่ายให้รีวิวมีซาร่าออกรอลิงศูนย์สองมาได้เลยรอลิงศูนย์สองน้องทำส่งให้ฟรีถ้ามารับเองเดี๋ยวลดเพิ่มให้หนึ่งีร้อยห้าสิบบาท
ซาร่า ครับผม ส่งฟร ใช่แล้วค่ะแม่หาได้เลยอุ้ยสวยนะ
นะ
ใช่ นี่
อุ้ยฟ้าน่ารัก
วาย ลูกค้า
น่ารักจั งแม่ เนี่ยรอบเนี้ย
อุ๊ย สวยอ่ะ
ถือว่า คุยกัน แรงมากปิดยอดเรียบร้อยสามหมื่นกว่าโจ
เลิศ
จ๋า
มันต้องอย่างงั้นแหละ
ไหนขอบคุณลูกค้าหน่อย
ขอบคุณครับ
นี่
นะ
ขอบคุณครับ
พี่สา
เอา ค่ะ
โซเอาแล้ว
ไว้น้องแพรนตัวนี้
อ๋อยังเหรอ อ๋อยังไม่โซเอาอีป๊อตบอกรหัสผิด
เอา ขอบคุณมาก
นะ มีการใช้ฟิลกันนิดนึงอุ้ยค่ะขอบพระคุณพี่สามากเลยนะคะพี่สาขอให้ได้งานดีงานปังไปขายต่อยอดกำไรจากสามหมื่นกลายเป็นสามล้านนะพี่นะ
มากเอ อ สาธุสาธุ
นะให้สามหมื่นกลายเป็นสามแสนสามล้านเลยนะคะ
นี
ถ้าเอาไปเปิดแล้วติดปัญหาตรงไหนทักมาหาน้องแอดมินนะจ๊ะ
่ จ้าขอบคุณครับ
พี่ เอ่อ สัพัสรานะคะงานสายเดี่ยวไหมพรมคุณพี่จ๋า
สวยนะแม่
ล็อตนี้ปรับราคาลงด้วยนะสี่สิบห้ากิโลตอนนี้น้องเหลือแค่ สามพันสองร้อยบาทถ้าพี่อยากรับลูกรีวิวพิมพ์รอลิงศูนย์สองหนูจัดส่งให้ฟรีเลย
สามพันสองร้อย ครับผม
แต่ถ้าอยากรับลูกใหม่นะคะอยากรับลูกใหม่พิมพ์สอเสือหนึ่งหนึ่งนะคะพี่
รหัส สอเสือหนึ่งหนึ่งจ้า
นะคะสอเสือหนึ่งหนึ่งได้เลย
ครับผม
ด้านหลังในในราวอ่ะก็คือแบบว่า ตะและแต่แต่มาก
อุ้ย แฟชั่นจ๋าอยู่นะแม่
ใช่
repack ได้เลย
repack ได้
ลูกค้า
ขึ้นอบตีฟูได้เลยแม่นะคะงานฉ่ำแน่นอนเนี่ยรูดหน้าก็มีมาอะไรอีก
เอ อ อุ้ย สวย
อุ้ยของคออ่ะขอไอวีไก่ฟ้าคู่กัน
มาสิมาเลยเออ
เป็นสี่เหลี่ยมกับข้าวหลามตัดแบบเลิศๆตัวแม่
เนี่ย จึงเจิ
อ๋อ
งนะ ว้ายคุณแม่
อุ้ยแรงมากแม่รถเนี้ยมันตะและแต่แต่มากเลยอ่ะ
ที่สุด
ใส่ได้จริงน้องไม้
เนาะ
มีแหวกเอวด้วยอ่ะมีแหวกเอวด้วยอ่ะแบบแนวเซ็กซี่
เอาอันนี้เซ็กซี่ เอ้ย อะไรลูก
ลายชาแนลมาอีกแล้ว
เอ อ
แม่ รอลิงศูนย์สองมาเลย
ลอลิงศูนย์สอง
รีวิวคือจึ้งมากนะ
โอ้ยลูกค้า
สรุปไม่แท้
รีวิวจึ้งมากนะเอาดีนะรีวิวส่งให้ฟรีด้วย
ให้น้องวิ
คุณแม่ เอาเลย
รอลิงศูนย์สองน้องวิจ๋า
ลูกเนี้ย จ้าแม่ อู้
จัดได้เลยจัดได้เลยลูกค้าน่ารักมากนะฮะ
สวยจึ้งสวยจึ้งสวยจึ้ง ลอลิงศูนย์สอง
น่ารักมาก เชียร์นะ
นี่
น้องวิถ้ามีลูกค้าถามหาใหม่สายเดี่ยวไหมพรมเชียร์รหัสนี้เลย
จ๋า เชียร์ได้เลยเห็นกับตาเนื้อ
มันสวยจริง
สวยจริงผ้าพรีเมียมแม่นี่ไม่มีถามว่ามีขุยไหมอาจจะมีบ้างแต่ว่าหนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ไรไรไม้อ่ะ
นะ
หยิบได้แต่แบบแรดๆอ่ะโทษนะ
เออดูสิ
เนี่ย แอดไมล์
แอดไม
แอดไมล์ก็หยิบได้แต่แรงๆไอ้ฟ้าเขาก็หยิบได้แต่ขอบ
แรงเวอร์ เออ
ไอ้ฟ้าเขาหยิบไปทางไหนก็ได้แต่ขอบเอ้า
ชอบใส่ให้ดูหน่อย
นี่ข่อยแพรก็สวยมาก
เออ
เออเบนด้วยนะ
นี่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 อุ๊ย
เลิศมาก
นั่นไงนั่นไงลูกค้า
อ่ะ แร งๆทั้งนั้นเลย
อันนี้เป็น feel แบบยังไงเนาะโอ้ยของ
ฟ้า แรงมาก
พี่ฟ้าน่ารัก ว้า
นะคะ
ย โอ้
เก๋และเท่ไปในกระสอบเดียวิกันเออ
เล ศ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้สวยนะคุณแม่ของคอด้วยหนึ่ง
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ใครดูทองประกายแสดบ้างเสื้ออีมาลี
อ่าเออ
เสื้อแนวอีมาลีแม่ใครดูทองประกายแสดบ้าง
อีมาลี เอ
คนที่โกดังติดมากนะคะ
อ ใช่ไหม
พี่ฝนห้าห้า L น้องเปิดไปลูกหนึ่งแล้วใช่ไหม
ลูกหนึ่งใช่จ้ะแม่
แต่ถ้าจะดูอีกบอกให้เปิดต่อได้นะด้านหลังยังมีอยู่นะเดี๋ยวไล่ๆไปเป็นทีละงาน
ได้เลยได้เลย นี่ค่ะ
นะคะ
สวยมาก
เนี่ยเสื้ออันนี้เสื้อแนว เสื้อแนวแบบอีทองกับอีมาลีนะ
ทอง
ตอนที่มันอยู่กับสารวัตรมิตรนะคะเสื้อทีมงานสาวสวยที่เป็นเมียสารวัตรมิตร
เออ
ถ้าอยากถ้าใครอยากเป็นแฟนสารวัตรมิตรต้องซื้อหกศูนย์เอ็กไปใส่เดินในบ้านนะ
ต้อง ต้องซื้อหกศูนย์เอส เออ สารวัตรมิตร
อุ้ย spoil อ่ะยังไม่ได้ดู
spoil
ยังไม่ได้ดูเลย แรงอ่ะ
แรงเกิน ลอลิงศูนย์สอง
ลูกค้าฟังนะ ถ้าซื้อกระสอบ ถ้าซื้อกระสอบโกดังหนูต้องอย่าสงสัยเข้าใจไหมคะคนดี เขียดสารวัตรมิตรชอบพูดอะไรนะคะนะแม่นะหกศูนย์
นะคะคนดี
เอส เอส นะคะงานสายเดี่ยวไหมพรมรอบนี้ทำถึงทำถึงทำจึ้งทำเลิศ นะ
ที่สุด
ต่อให้ดูแบบดูจุก้อนดำเยอะแต่ว่าแบบออกแฟชั่นเทพทุกตัว
โอ้โห ใช
นะคะ
่
มีติด ห่างห่างกางเกงมีติดคนแน่นอนนะคะแต่ว่าหนูดูว่าน้อยมากๆเลยนะแม่นะเพราะฉะนั้นเล่นได้ฟันธงนะคะอยากได้รูปรีวิวลอลิงศูนย์สองอยากได้รูปใหม่นะคะสอเสือหนึ่งหนึ่ง
นี่นี่นี่แฟรี่แฟรี่ ฟันธง ครับผม สอเสือหนึ่งหนึ่งเออ
มาลายพิมพ์นิยมมาแล้วของคอตัวที่ร้านแล้วมั้งไอ้ของไอ้ไม้นะ
วายอีกแล้ว ตัวที่หลานเลยเหรอ
เฮ้ย แฮแรงมากนะ
เออ
มันจะปิดถ้าใส่มันจะปิดนมได้ไหมเนี่ย
ไหนอะ
นะ
ว้ายตายแล้วนม
แรงมาก
ทะลุ
ใครอยากได้งานแบบสายเดี่ยวไหมพรมแบบเน้นแนวแฟชั่นนะแม่นะถ้าเปิดแบบงานอื่นแล้วมันเจอเหมือนประมาณว่าเสื้อซับ
จะอ่าจะ
เสื้อผ้ายืดอะไรเงี้ยแม่ลองเล่นตัวนี้ดูลองเล่นตัวนี้ดูนะคะของบูนะหกศูนย์
ใช่ เล่นตัวนี้เลย
เอส เอส แม่ลองเล่นดูนะคะ
อันนี้คือไหมพรมล้วนนะคุณแม่
ใช่ราคาปรับลดปกติเหมือน สามพันเก้าร้อย สามพันห้าร้อย ป่ะ
อ่าประมาณสามพันห้าสามพันเก้าประมาณนี้
เออล็อตนี้เหลือ สามพันสองร้อย แม่ราคาถูกมากรีวิวหนูส่งให้ฟรีด้วยนะคะเรื่อยๆเลยลูกเรื่อยๆเลย
ครับผมนี่ ได้เลยค่ะแม่ นี่ล่างๆเลยล่างๆนี่นะแพรเออนั่นแหละตัวนั้นนี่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 โอ้ขอตัวนี้ก่อน
อุ๊ยอเล็กซานเดอร์แยง เออดิพี่รู้ตัวนี้ ของคอมาอีกแก
ของคอมาอีกแล้วคุณแม่
ของคอมาอีกแล้ว
โอ้ตายแล้วนี่
มันเหมือนอย่างนี้เลยอ่ะ
อุ้ยสวยอ่ะ
มันเหมือนงานสายเดี่ยวที่สไตล์ที่อยู่สไตล์นะไม่ได้คุณภาพไม่ได้แบบ
ใช่
คุณภาพนะมันเหมือนงานสายเดี่ยวที่อยู่ในสไตล์กระสอบมือหนึ่ง
อ่ะที่เราเคย
ที่เราขายหมดไป
อ่าจะพูดอยู่
นะ ที่เราขายหมดไป
อย่างนั้นเลย
พี่บีมรวมทวิตน้องเปิดไปแล้วงานสวยมากเดี๋ยวเราดูก่อนว่าลูกใหม่มันมีหรือเปล่านะคะเสื้อดำน้องยังไม่ได้เปิดเลยแม่ของยังไม่ลงจากตู้เลยนะของยังไม่ลงจากตู้เลยจ้ะตอนนี้ยังไม่ได้ลงจากตู้อีกหลายงานเลยน้องทยอยมาเปิดงานที่ลงมาแล้วก่อนนะคะแม่แต่ถ้ารอบเช้าไม่ทันเดี๋ยวเราติดไว้เป็นรอบบ่ายนะติดไว้เป็นรอบบ่ายรุ่นนี้นะคะสี่สิบห้ากิโลนะแม่ราคาปรับลดลงเหลือ
อันนี้เป็นโบไทยกระสอบเขาน่ารัก ใช่ นี่ มาแล้ว
สามพันสองร้อย แต่ว่าคุณภาพสวยจึ้งมากกว่าเดิมนะคะคุณภาพสวยจึ้งมากกว่าเดิมนะคะเล่นได้เลยค่ะลูกใหม่สอเสือหนึ่งหนึ่ง
ครับผม
ลูกรีวิวรอลิงศูนย์สองส่งฟรีค่ะ
รีวิวส่งฟรีค่ะ
ลูกโชว์บนราวเลยลูกลูกโชว์บนราวเลยจ้ะ
ได้เลยค่ะแม่
แพรน่ารัก นี่ขนาดยังแบบเหลือแค่ท้ายๆที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห นี่คัดได้อีกเยอะลูกค้า
อ่ะรอลิงมา
ลอลิง
รอลิงศูนย์สองมา
ลอลิงศูนย์สอง
ห้าห้า แอลเดี๋ยวต่อให้อีกสักลูกนะเดี๋ยวต่อแบบว่า
ได้เลยได้เลย
ย้ำให้อีกสักลูกหนึ่งนะคะ รอลิงศูนย์สองมาได้เลยนะแม่นะรอลิงศูนย์สองนะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ
สเวตเตอร์คอกลมถ้าสเวตเตอร์คอกลมน้องมีเป็นของแพนด้า
ครับผม
สี่สิบห้ากิโล สองพันแปดร้อย นะแม่นะแล้วก็จะมีเป็นของ
ใช่แล้ว อุ้ย
งานแพนด้าหมดหรอ
แม่ เหมือนจะว่างสองลูกเมื่อเช้าเช็คแล้ว
อ๋อจะหมดแล้วนะคะ
จะหมดแล้ว
แล้วก็มีว่างเป็นของตัวป้ายหมีนะคะเป็นงาน ยู เอส นะคะแล้วก็จะมีเป็นถ้าเป็นลูกใหญ่หนูจะมีเป็น เกาหลีกับญี่ปุ่นที่เพิ่งเข้ามาเกาหลีก็สวยนะลูกใหญ่นะเกาหลีลูกใหญ่ก็สวยนะแม่นะ
ใช่แล้วคร
ใส่เดี่ยวไหมพรมัใช่ไหมใช่ไหมคุณพี่สวยมากอะกางเกงอยากได้กางเกงแบบไหน
บ
อยากได้กางเกงแบบไหนพี่มาลัย
พี่มาไร
พี่มาลัยพี่มาลัยใช่ไหมอ่านหนูถ้าหนูอ่านผิดขออภัยด้วยนะ
นี่
ต้องถามว่าอยากได้กางเกงแบบ
อุ้ยน่ารักมาก
เนี่ยลูกรีวิวแม่นะคะรอลิงศูนย์สองนะแม่นะสวยมากสี่สิบห้ากิโลนะคะแม่ สามพันสองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะซี
อุ้ยขอโท
เอฟ มาได้เลยตัวนี้ของบูค่ะแม่ตัวนี้ของบูเชียร์เลยเพราะว่าสวยจริงๆแล้วในกระสอบที่รีวิวไปอ่ะนะคะถ้าแม่ไม่เชื่อรอจบไลฟ์แล้วดูได้เลยเพราะว่าน้องส่วยมาก
ษ ใช สวยจริงค่ะ
นะคะล็อตนี้ปรับสเปคใหม่ล็อตนี้ปรับสเปคใหม่มาคือแบบว่าจึ้งนะคะ
ใช่จึงมาก
จึ้งเลยแล้วน้องแฟชั่นมากนะคะอุ้ยลูกลูกจ๋าก็ใส่มันแขนฉีกมากเลยนะลูกนะ
โอ้ นะคะ
เนี่ย ดูซิ ก็ใส่ให้มันโอแบบเนี้ยได้ไหมล่ะ นะ ลูกใหม่รหัสสอเสือหนึ่งหนึ่งค่ะแม่รหัสสอเสือหนึ่งหนึ่งพิมพ์สอเสือหนึ่งหนึ่งมาได้เลย
เออ ครับผ
เดี๋ยวระบบสรุปยอดไปให้นะจ๊ะของมีไม่เยอะนะคะแม่ล็อตนี้ของมาไม่เยอะนะล็อตที่แล้วเหมือนจะได้มาเยอะกว่าแต่ล็อตเนี้ย
ม
ไม่เยอะใหม่หรือเปล่าเป็นงานมือสองเป็นงานมือสองนะคะ
ค่ะ
ใหม่ใหม่หมายถึงมันเป็นมือหนึ่งหรือมือสองใช่ไหมแม่
ห้าห้าห้า L อีกลูก
นะ
รุ่นห้าสิบห้า L
พี่วีวีขอบคุณมากเลยค่ะสอนหนึ่งหนึ่งค่ะ
แพรบอกจูนดิห้าสิบห้า L
นูนห้าห้า L ให้หน่อยเอาลูกนู้นเอาลูกข้าง ดับเบิลยู สิบเก้า จ้ะ
เออ
เอาลูกข้าง ดับเบิลยู สิบเก้า